จุงกะสบายดีพี่น้องบองประโอน ก็พบกันเนี่ย ครับผมอยู่กับช่องหนุ่มภูธรออนไลน์ วันนี้ฤกษ์งามยามดี วันนี้ทางหนุ่มภูธรได้มีโอกาสได้ยกกระท่อมเถียงนา ตอนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่กำลังอัญเชิญทำพิธีบอกกล่าวพระแม่ธรณี พระแม่โพสพ เส้นพิธีบอกผีบอกเทวดาอารักษ์ เสียงในฟิล์มก็ขออภัยด้วยครับ
ยายซอกกูมันน่ากระโจดเด้อ นุองุ่นตาด้วน ตาคลอย กูน่ากระโจดเด้อ อาปิม โอ้ย โคตรร้อนมึง
ติดตามต่อไปครับผม
เปลี่ยนนะ
ครับผม ก็ตอนนี้ก็เซ่นเจ้าที่เรียบร้อย บอกกล่าวเทวดาอารักษ์
ก็ตังเรียนนะนี่ ใส่ก็บุญในจมนอน
ก็แต่แบงค์พัน ครับ ใส่มือนี่
โอ้ แบงค์พันนี่อ๋อ
เห็นผู้เฒ่าผู้แก่เอาข้าวต้มมาแขวนตามเสา เนี่ยนะครับ ถามผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่า ทำไมต้องเอาข้าวต้มมาแขวนไว้ตามหัวเสา คืออันนี้ก็คือเวลาช่างเขาจะต่อเสา เขาก็จะเอาข้าวต้มกินก่อน เวลาช่างหิวก็จะกินข้าวต้มแทน
นี่แหละ นี่แหละ พอดีแล้วฮะ
โอ้ย ลงกวางตู้ตู้หรือพอ
ใส่พวกเราลูกพวกน้องโว้ยเลย
<laughs>
เนี่ย กรอบอันนั้น ข้างแรกเนาะฮะเนาะ
ใส่กวงชูเลย แม่เรียงใส่ในที่
เรียกว่า
เรื่องที่ไหน
ครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นโครงไปแล้ว 20% ความคืบหน้า เถียงนาน้อยของโคกหนองนา ช่างกำลังทำคานปูพื้น ก็จะเป็นปูพื้นไม้ ขนาดตัวเถียงนากว้าง 3 เมตร ยาว 3 เมตรฮะ ก็ต่อมุกไปข้างหน้า 2 เมตร เป็นจั่วทรงโมเดิร์น รอติดตามชมนะครับ จะออกมาเป็นรูปแบบไหน ครับผม ครับผม อันนี้ก็โคกหนองนาเหมือนเดิมครับผม เรายังอยู่ที่กระท่อมที่กำลังสร้าง มาดูความคืบหน้านะครับ ตอนนี้ก็โครงหลังคาก็เกือบจะเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเหลือการมุง ตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งแป ตอนนี้ก็หลังคาก็เสร็จเรียบร้อย จะเหลือปูพื้น แล้วก็ แนบข้างฝา อันนี้กำลังใส่ลูกตั้ง ก็ทำตามงบไปเรื่อยนะครับ น่าจะพอใจ ติดตามชมต่อไปนะครับ ว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหนสำหรับกระท่อมเถียงนา โคกหนองนาโมเดลของหนุ่มภูธรออนไลน์ ติดตามชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันคลิปหน้า จุงกะสบายดีพี่น้องบองประโอน สวัสดีครับ นะครับ นี่ก็ใส่แปเกือบจะเสร็จแล้ว เหลืออีกประมาณสองเส้น อันนี้ก็น่าจะได้มุง ตามชมครับผม ตอนนี้ก็หลังคาก็เสร็จเรียบร้อย จะเหลือปูพื้น แล้วก็ แนบข้างฝา อันนี้กำลังใส่ลูกตั้ง
ไปใส่ก็ไป
ก็ทำตามงบไปเรื่อยนะครับ น่าจะพอใจ ติดตามชมต่อไปนะครับ ว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหน สำหรับกระท่อมเถียงนา โคกหนองนาโมเดลของหนุ่มภูธรออนไลน์ ติดตามชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันคลิปหน้า จุงกะสบายดีพี่น้องบองประโอน สวัสดีครับ